พันธการดูนี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุย ถึงเรื่องวิทยาศาสตร์สามารถบ่งบอก อายุพระความเก๊แท้ของพระได้หรือไม่ นี่น้องพันธการนักศึกษาระดับปริญญาโท
ครับครับสวัสดีครับผม
น้องพันธการปทุมวัน
ใช่ครับใช่
กำลังศึกษาอะไรอยู่ตอนนี้
ศึกษาปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ทำวิจารณ์นิพนธ์เรื่องอะไร
วิทยานิพนธ์เรื่องโบราณสถานครับเพื่อเทียบเคียงอายุพระสมเด็จอะไรเงี้ยครับ
ครับน้องพันธการทำไมถึงกล้าใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบแล้วบอกอายุได้
จริงๆแล้วมันมีความคิดว่าเราอะมีความรู้สึกว่าเราไปหาใครที่แบบดูแล้วก็บอกคนนี้ก็บอกแท้คนนี้ปลอมอะไรเงี้ยคือมันควรจะมีอะไรที่พิสูจน์ได้ครับอะไรประมาณ
มันคงควรมีค่ามาตรฐานไว้ว่าเฮ้ยอย่างนี้นะเก๊อย่างนี้นะแท้
ใช่
แต่ทุกคนอันนี้เป็นปากเปล่า
ครับ
ทำไมพันธการถึงบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยคือคำตอบของทุกเรื่องบนโลกนี้
คือผมยังเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยชัดเจนเรื่องการตรวจหาอายุด้วยเราพูดถึงก่อนว่าอย่างกรณีอย่างผมเนี่ยกรุ๊ปเลือด B พี่กรุ๊ปเลือด A แต่ผมไปบอกหมอว่าผมกรุ๊ปเลือด O แต่หมอยืนยันว่าผมกรุ๊ปเลือด B นะครับ
เราจะเชื่อใคร
ใช่ครับเนี่ยสำคัญตอนเนี้ย
แล้วเราจะเชื่ออุปกรณ์ไหนไอ้คน <laughs> คือคนบางคนหลายบอกตั้งแง่โดยไม่ใช้อุปกรณ์เลย
อ่า ถูกครับถูกอันเนี้ย
เข้าใจใหม่นะครับวิทยาศาสตร์นะครับไอ้กล้อง 10x เนี่ยที่คุณใช้เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานเลย
ถูก
เพราะว่าเราขยายให้มันใหญ่ขึ้น
ถูกครับ
แล้วคุณใช้หาพระแสงอะไรคุณบอกว่าแล้วเสร็จร้อยปุ๊บ วิทยาศาสตร์ตรวจสอบไม่ได้แล้วคุณไปเอ็กซเรย์ทำไม เอ็กซเรย์เพื่อที่จะหาว่ามีรอยเชื่อม
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
เพื่ออะไร
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยเพราะนั้น
คือเอ็กซเรย์ก็คือวิทยาศาสตร์นะครับ
วิทยาศาสตร์แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือ การสังเกตบทความเปลี่ยนแปลงบนองค์พระนี่เป็นวิทยาศาสตร์เบื้องต้น
อ่าถูก ถูกต้องถูกต้อง
พอมีอุปกรณ์ที่ทันดีขึ้น
ถูกครับมันก็ขยับขยายขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
กล้อง ความถูกต้องมากขึ้น
ถูกต้องครับความแม่นยำชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
พนักงานต้องการความแม่นยำขนาดไหน
100% ครับอันเนี้ย
100% เลย
ครับผม
อุปกรณ์ที่พนักงานไปใช้มีอะไรบ้างตั้งแต่ 10x ไปถึงอะไร
10x ครับผมใช้ SEM ครับเครื่อง SEM ครับผม
เซม ครับ
EDX ครับ XRD ครับ
ครับผม
X-ray Furniture ครับผม
ใช้ทุกอย่าง
รามาใช่ครับ
และอะไรอีกอะ
รามาด้วยครับ
รามาคืออะไร
รามามันเป็นเครื่องรังสีที่ไม่ต้องทำลายองค์พระครับ
ครับ
มันจะส่องเข้าไปแล้วก็ มันจะกระจายพวกนี้ครับ
ครับ
ครับผมส่องเข้าไปที่องค์พระแล้วก็จะกระจายออกมาลักษณะของคืออย่างนี้นะครับพอรังสียิงเข้าไปก็กระจายเขาเรียกอะไร กระจายเหวี่ยงครับมันจะเหวี่ยงไปองค์พระแล้วจะรู้ว่าผลึกตรงนี้เป็นยังไงอะไรยังไงครับ
อ๋อ
ครับผม
มันใช้แสงในการตรวจสอบ
ใช่ใช่ใช้แสง
ใช้รังสีไม่ใช่แสงรังสีในการตรวจสอบ
ใช่
เอาละเดี๋ยวก่อน พันธการใช้เทคโนโลยีอะไรในการศึกษาพระชุดนี้ในการวิทยานิพนธ์นี้
ใช้หมดเลยครับที่พูดเลย
อธิบายแต่ละตัวก่อนตัวแรกก่อน
ใช่ครับ
10x 10x ไม่ต้องอธิบาย
10x ไม่ได้ใช้ครับ
ใช้ดูคร่าวๆ
อ๋อ ใช่ครับ
ครับ จาก 10x เป็นอะไรต่อ
จาก 10x ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะครับ TD
TD คืออะไร
TD ก็คือจะเป็นการตรวจแบบที่มีความละเอียดสูงขึ้นไปประมาณพันเท่าอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับผมมันก็จะมีดูเป็น3มิติเรียก CD TD ซ้ายขวาพลิกอะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่มหาลัยเขามีอยู่ครับ
ที่ตีกำลังจะซื้อ
อ่า
3 ล้านกว่า
ใช่ครับ
เพื่อที่จะส่องพระองค์เดียว
ครับผม
ไอ้เครื่อง X ไอ้ส่องดูไอ้อะไรนะกล้อง3 มิติ
ใช่ใช่ครับก็ TD ครับ TD ครับผม
TD แล้วจากนั้นไปอะไรต่อ
แล้วก็มาเป็นผมก็ข้ามมาเป็น SEM นะครับ
เซม
ครับผม SEM นี่มันเป็นกล้องไมโครที่แบบให้กำลังการส่องขยายแล้วก็คิดเป็นอะตอมครับอันเนี้ยดูเป็นอะตอมเลยครับ
ระดับอะตอมเลย
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้มันบ่งบอกได้ไงระดับอะตอม
คือถ้าไม่มีองค์ความรู้มันก็อีกเรื่องนึง
คือ ถ้าไม่มีความรู้เรื่องอะตอมเรื่องอายุของอะตอมอะไรเงี้ย อธิบายจนปากเจียกปากแฉะ
ใช่ใช่ก็พูดไปมันก็ครับผม
ไม่รู้เรื่อง ไอ้ที่เขาบอกว่าเซมนี่คือ
เอาไปครับมันเป็นกล้องกำลังขยายสูงครับเนี่ยครับผม
ครับ ค่าใช้จ่ายในการดูครั้งละเท่าไหร่เป็นคิดเป็นชั่วโมง
คิดเป็นชั่วโมงครับแล้วแต่สถานที่ครับ
ที่นี่ที่ตัว
อย่างสวทชเนี่ยครับก็คิด3,500
ชั่วโมงละ 3,500
ครับผมมหาลัยเกษตรศาสตร์3,700
มีว่างไหมหรือต้องจอง
ต้องจองครับต้องจองทุกครั้ง
มีเพราะไอ้เครื่องตัวนี้เขาลงทุนแพง
แพงครับเครื่องหนึ่ง20 ล้าน30 ล้าน50 ล้านแล้วแต่ว่าเอ้ครับ
ที่ไอ้เครื่องเซมที่ไหนแพงสุดตัวนี้
น่าจะเป็นสวทชครับ
สวทช
ครับผม80 ล้านเครื่อง
80 ล้าน
ครับผมมันจะอยู่ในห้องเย็นเลยครับห้องแอร์เย็นๆเลยครับห้องแบบนี้แล้วมีห้องแอร์อยู่ตรงนี้
เครื่องนี้ต้องเปิดแอร์ให้อยู่
ใช่ครับเปิดแอร์ให้อยู่
แล้ว เขามีเจ้าหน้าที่ดูแล
มีครับมีเจ้าหน้าที่
เรานี่เป็นผู้ใช้อย่างเดียว
ใช่ครับเราเป็นผู้ใช้อย่างเดียว
เขาต้องการที่จะไปใช้เครื่องเหล่านี้เขาต้องสอบความรู้เราด้วย
ถูกครับถูก
อย่างผมนี่เดินไป
ผมต้องผ่านการอบรมก่อนครับ ของมหาลัยเกษตรศาสตร์เขาก็จะเปิดอบรมคอร์สก่อนครับ
เปิดอบรมก่อนให้ไปให้รู้เรียนรู้การใช้กล้องเหมือนกับการใช้กล้อง
ใช่ วันนี้ก็เพิ่งอบรมไปเมื่อเช้านี้ครับ
เหมือนกับการใช้กล้องถ่ายภาพ
ถูกต้องครับ
เขาเปิดฝึกอบรมมีคนไปอบรมเยอะไหม
ก็มันเป็นแต่ปีนึงเปิดครั้งหนึ่งครับประมาณ50 คน
50 คนไอ้พวก50 คนเคยถามไหมว่า พวกมึงมาอบรมเพื่ออะไร
ก็เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะ
<laughs> คือเพื่ออบรมเพื่อการใช้เครื่องเซมเลย
ใช่ครับอบรมเพื่อการใช้เครื่องมือนี้โดยเฉพาะเลยครับมันจะมีเครื่องมือตัวนี้แล้วก็จะมีแยกอุปกรณ์เขาอีกครับครับผม
นอกเครื่องเซมนี้ต้องเข้าการฝึกอบรมถึงใช้เป็น
ใช่ครับ
จากเครื่องเซมแล้วเครื่องอื่นไม่ต้องใช้อบรมใหม่
XRD ก็ต้องอบรมเหมือนกันครับ
XRD เหมือนเครื่องที่ท่านผู้ชมใช้
ใช่ครับใช่ของพิทักษ์นี่จะเป็น F ครับ
F
ครับผม
XRD ก็อีกตัวหนึ่ง
ครับผม XRD ก็อีกตัวหนึ่ง F ของพิทักษ์เนี่ยเป็น FDR ครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ
XRD คือกล้องแบบไหน
XRD ใช่ไหมครับ XRD เป็นไม่ได้เป็นกล้องครับแต่เป็นรังสีที่เราบดให้ละเอียดแล้วก็เอารังสีนี้เข้าไปเหวี่ยงในนั้น
ครับผม
แล้วอ่านค่าเป็นกราฟครับ
อ่านค่าเป็นกราฟ
ครับผมมันรู้สึกจะเป็นแบบ ppm หรือว่าเป็นแล้วแต่หน่วยที่เราต้องการวัดครับ
คือยิ่งคุยยิ่ง
คืออย่างของพี่ทัศน์เนี่ยน่าจะปรับค่าเป็นตัวที่เราต้องการวัดได้ไหมเดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีนึง
ครับผม
ครับผม แต่ของพี่ทัศน์เขาตอบโจทย์นะครับผมบอกเลยครับ
อันนั้นตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้
ครับผม
ไอ้เครื่อง ของทัศน์เมืองชนเนี่ยที่เป็นเครื่องอะไรนะโอลิมปัสเนี่ย
ครับผม
เขาสำหรับใช้งานแล้วคือเป็นเครื่องระดับที่ใช้งานจริงแต่พวกเซมนี่เป็นเครื่องใช้งานจริงแต่ต้องเราอยู่ในระดับห้องปฏิบัติการ
ครับ ครับผมใช่
ไอ้เซมเนี่ยพวกอุตสาหกรรมไหนเขาไปใช้เครื่องเซม
อุตสาหกรรมแทบจะทุกชนิดนะครับเขาตรวจดูว่ากี่อะตอมกี่ความเท่าอะไรครับมันกำลังขยายสูงสุดถึง20,000เท่าครับ
20,000 เท่า
ครับผม คือเราอยากรู้อย่างอื่นแล้วกันนะครับอย่าง
อยากรู้ว่าเนี่ย
อ่า
ไอเนี่ย
มีดสมมติ
ใบมีดเนี่ย
ใบมีดเนี่ยครับ
ครับคือเราเป็นคนโรงงานผลิตตัวนี้ไอตัวพลาสติกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ตัวพลาสติกกับใบมีดคนละโรงงานกันนะครับ
ครับ
เราอยากจะรู้ว่าใบมีดเนี่ยมันใช้คุณภาพไหน
ครับผมใช่
เราตรวจตรงนี้
เราตรวจดูว่าในที่ตรวจเข้าไปปุ๊บไปเจอว่าเหล็กตัวนี้นี่เป็นแบบไหนเขาก็จะมีวัดค่าที่เป็นเขาเรียกอะไรนะแร่อยู่ในนั้นหมดเลยครับ
ครับผม
ครับผม
เข้าเครื่องไปปุ๊บ เราก็ต้องอ่านเครื่องอ่านค่าเป็นนะครับ
ใช่ครับต้องอ่านค่าด้วยครับ
เนี่ยนะครับคือเขาใช้ตรวจมวลเขาใช้ตรวจวัสดุทุกชนิดที่อยากรู้
ใช่ครับ
คือระดับอุตสาหกรรมเขาใช้นะครับเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบลูกค้า
ถูกถูก
อ่ะล่ะไปเซมนี้ถือว่าละเอียดสูงสุดแล้ว
ยัง สูงสุดแล้วครับตอนนี้มีสูงสุด
ในกวด คาร์บอน14นี้เรามองว่าไง
คาร์บอน14นี่คือมันเป็นการตรวจที่หาอายุพระที่ตั้งแต่1,000 ปีขึ้นไปครับ
พวกผ้ากรุ
ใช่ครับใช่
เก่าๆเนี่ย
ใช่
ง่ายเลย
ใช่อันนั้นง่ายมากมันวิเคราะห์ได้ถูกอันนั้นแม่นยำด้วยนะครับ
คื ออย่างกับหลายกลุ่มที่ไปใช้อะไรนะ ที่อะไรนะ
ศูนย์นิวเคลียร์
คาร์บอน14นะครับ
ครับผม
เขาก็มีแนวคิดของเขาว่าเอ้ยมันต้องน่าจะตรวจได้
ครับผม
ถ้าเขาไม่เริ่มเราก็ไม่รู้
ถูกอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเราไม่เริ่มไม่คิดจะทำอะไรเลยเราก็อยู่เฉย
วิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าใครไม่คิดที่แตกต่างจากคนอื่น
ๆใช่ถูก
ถ้าเป็นสายอนุรักษ์ที่เขาใช้ 10x นะครับอันนั้นคือสายอนุรักษ์ก็คือคุณอนุรักษ์ไป
ครับผม
แต่นี่สายวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคิดที่แตกต่าง
ถูกครับถูก
อย่างนี้คิดต่างไกลไกลไหม
คิดต้องการให้แบบแม่นยำสุดๆนะครับแม่นยำแบบ100%นะครับชัดเจน
ครับ
ผมมามีข้อแตกต่างหลายเรื่องผมมีเขาเรียกผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้ความรู้เราด้วยแล้วก็พอให้ผู้ทรงคุณวุฒิให้มาปุ๊บเราก็ต้องเอาความรู้ของที่ผู้ทรงคุณวุฒิให้เรามาเนี่ยไปตรวจทางวิทยาศาสตร์เพื่อย้ำไอ้ตรงนี้ให้มันให้แม่นมากที่สุด
ครับ ความรู้ที่เขามีพื้นฐานที่อย่างนี้ที่เขาส่องด้วยกายภาพด้วยความรู้จากประสบการณ์
ใช่ครับ ครับผม
เราก็เอาความรู้จากประสบการณ์ไปส่องวิทยาศาสตร์อีกทีนึงว่าไอ้ประสบการณ์ที่เขาส่องเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ครับใช่
พอเป็นวิทยาศาสตร์ปุ๊บ พระนี่ไม่จำเป็นต้องตรวจเต็ม 100% นะครับ100 องค์นะครับ
ใช่ครับ
ตรวจสัก10 องค์แล้วก็เอาไอ้10 องค์เนี่ยมาเทียบทางกายภาพ
อ่าคือจริงๆแล้วควรทำแบบนั้นครับ
ครับ
ครับผม
คือตรวจแท้ไว้สักองค์หนึ่งว่าแล้วเราก็ดูทางกายภาพด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงหรือใช้เครื่องฟลูออเรสเซนต์สแกน
ครับผม
ก็ดูได้แล้ว
ใช่
ไปตรวจแท้ไว้องค์หนึ่ง
ครับ
เฮ้ยเขาบอกว่ายิ่งตรวจพระแท้ยิ่งมีคนเกลียดมากยิ่งขึ้นจริงเหรอ
ฮะ
ยิ่งเรา คืออย่างนี้นะครับ ยิ่งเราตรวจพระได้แท้ 100% มากเท่าไหร่
ครับ
จะมีคนเกลียดเรามากยิ่งขึ้น
ไม่เป็นไรครับเขาเกลียดผมก็ไม่ได้เป็นไรครับผมไม่
คือทางช่องนะครับกำลัง
ได้มีบทบาทอะไรกับเขาครับ
ก็ไม่ใช่กำลังจะพูดถึงว่าถ้าเราตรวจพระได้แท้มากยิ่งขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
เราจะมีคนเกลียดมากยิ่งขึ้น
เอ้ยอันเนี้ยผมสำหรับผมนะถ้าผมตรวจไปทั้งหมดเลยนะครับงานวิจัยผมจบครับถ้าใครบอกว่าพระผมปลอมนะหรือว่าไม่ถึงนะหรือว่าอายุไม่ได้อะไรนะขอให้ชี้ตัวมาได้เลยครับอันนี้ผมพูดจากความรู้สึกที่งานวิจัยเราจบแล้วนะครับผมไม่ได้พูดถึงว่าตอนนี้
ตอนนี้
งานวิจัยผมจบแล้วคุณชี้ว่าไปขึ้นศาลกันเลยครับ
ว่าพระนี้แท้
เออ
เก๊
ใช่
คืออย่างนี้นะครับ
อ่า
คือในการพิจารณาของศาลเขาเชื่อกระบวนการวิทยาศาสตร์นี่ใช้บอกว่านิติใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์เลย
ใช่ ถูกครับ ใช่ครับ
ให้กว่าจะทำเรื่องพระวิทยานิพนธ์นี้เถียงกับอาจารย์อยู่นานไหม
นาน
นานเหรอ
ครับ เขาไม่เป็นคือมันเป็นที่ที่ถกเถียงเรื่องใครจะเป็นคนยืนยันว่าพระคุณเป็นถึงอายุถึง
ไอ้พันธการมีคนทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ไว้ไหมก่อนหน้านี้
มีอาจารย์แสวงว่าครับแต่อาจารย์แสวงยังแกยังไม่ได้เจาะลึกเข้าไปถึงเรื่องผลึก
อาจารย์แสวงเขาทำวิทยานิพนธ์เชิงไหน
เนี่ยเกี่ยวกับแคนไซต์เนี่ยแหละครับผมจำไม่ผิดนะครับมีอาจารย์แสวงครับ
ครับ คือในประเทศไทยเด็ดน่าเสียดายนะครับมีพระสมเด็จมานานมีคนทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้น้อยมาก
น้อยน้อยครับน้อย
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนองค์ความรู้ยังไม่แน่นครับ
ครับ
ครับผม
นี่นะครับก็ใครอยากสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้นะครับนี่พระสมเด็จเดี๋ยวถ่ายรูปดูใกล้ๆหน่อยว่าองค์ละล้าน
ครับผม
ผ่านการตรวจสอบและจากผู้เชี่ยวชาญทางกายภาพ ที่มีชื่อเสียงของวงการและก็ ผ่านเครื่องเซม
ใช่ครับใช่
ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เครื่องเซมนี้องค์หนึ่ง ขี้หมูขี้หมาต้องใช้ทุนเท่าไหร่ในการตรวจสอบ
คือถ้าเราตรวจความถี่มากๆครับมันไม่ได้ SEM อย่างเดียวครับมันมี SEM EDX XRD ครับแล้วก็อะไรนะรามาอีกครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ X-ray Fisher ครับ
ครับผม
มันก็ใช้ทุนคือไต่มาเนี่ยคือหลักหมื่นทั้งนั้นเลยครับ
ตายหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
ความรู้ที่ไอ้ที่พวกเราทำอยู่นะครับ ชั่วโมงละหลักหมื่นนะครับ ชั่วโมงหลายพัน
ใช่ครับหลายพัน3-4 พันต่อชั่วโมง
ครับกว่าจะได้ความรู้ออกมานะครับไอ้คนที่อะไรนะด่าโดยไม่ได้นับคุณไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ตำรวจรู้สึกรู้ตัว
เอา
FC รู้ไงว่าโอ้ยบางห้องมันด่า
เออ
อย่างเดียวด่าอย่างนี้นี่ผู้ชมรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยตั้งป้อมด่าอย่างเดียวเลย
เออ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้โชว์ความรู้เลย
นั่นเป็นเรื่องของวงการนะวงการครับ เกมใครเกมมันครับ
คือเกมของทางกลุ่มผมเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมลบและกล้าเปิดเผยทุกเรื่อง
ใช่
คือทำคลิปขยายให้ใหญ่ให้เต็มที่อยากเห็นพระองค์ไหนเห็น แต่อีกกลุ่มหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีนะครับ เอาพระมาส่องให้ดูหน่อยเป็นวิทยาทานเหมือนกันว่าพระที่คุณว่าแท้ แท้ยังไงแต่คุณก็ไม่เปิดเผย
ก็ จริงๆผมอยากส่งบ้างเลยนะพระที่ผมบอก
<laughs>
โอ้แบบคือแบบจะไม่ทำลายตัวอย่างก็ได้นะ
ครับผม
ผม
อยากส่องพระที่คุณบอกว่ากลุ่มที่คุณเว้นแท้เนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าคุณแท้แบบไหนแต่ใช้กล้อง
ก็จะตรวจ ครับ
10x มาส่องแล้วใช้ไม้จิ้มฟันส่องนะครับ มันยาก ในการพิจารณา
อันนั้น ครับ
คือหลายคนไปแอบใช้ แอบซื้อกล้องมาแล้วแอบใช้เทคโนโลยีอะไรกันช่วยไขข้อข้องใจหน่อย
อืม
แต่ผมว่าผมกลัวว่าเขาส่องแล้วไม่เจออะไรดิ
อืมมันมีคำคืองานวิจัยมันมีชุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาทำสามารถผลิตแคลไซต์เนี่ยสามารถทำได้ภายใน48 ชั่วโมงคือมันทำได้จริงๆครับเพราะว่าผลิตแคลไซต์เนี่ยมันเป็นส่วนผสมของปูนที่เราจะทำให้ปูนกันในการยึดเกาะของถนนเนี่ยครับที่เราว่าปูนเขาเรียกปูนปอร์ตแลนด์นะครับที่แห้งไวๆอะครับนะครับเขาใช้ผลิตแคลไซต์ในการที่นี่ครับงานวิจัยตัวนี้มีครับ
พระลึก ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม
แต่เราก็ไปดูอีกได้นะครับว่าลักษณะของแคลไซต์ประดิษฐ์
ใช่ครับครับ
กับแคลไซต์ที่ค่อยๆเกิดแต่ละปีแต่ละปีมันเป็นยังไงอีกทีหนึ่ง
ครับ อายุมันต่างกันครับ
มันมีคนบอกนะครับว่าเอาอิฐ เก่าๆมาแกะแล้วครับเราก็ตรวจค่าโบราณนะครับ คุณไม่สามารถคุณไอ้ที่คุณจะแกะลงไปเนี่ย คุณใช้อุปกรณ์อะไรแกะ
มันลุ่ยหมดเลยนะ
คือ
เนี่ยเห็นอยู่มันลุ่ยหมดเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยสมมติว่า
ครับเนี่ยจับไปจับไปนิดเดียวก็บิแล้วครับ
อ่ะอิฐนี้เรารู้แล้วอายุ180 ปี
ครับ
ผมเอาอิฐเนี่ยไปแกะเป็นองค์พระฝันกันว่าเลยครับว่าจะคือมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่า
มัน ใช่มันหูอ่ะ
ใน เขาใช้คนละสูตรความโครงผสมของพระสมเด็จ
ใช่ใช่ ถูกถูกครับถูก
เพราะฉะนั้นจากการตรวจสอบ
เรารู้แค่ว่าสารตั้งต้นคือปูนเนี่ยครับปูนเปลือกหอยครับเรารู้
นี่แค่บอกว่าไอ้มันมีไอ้ FC ฝากมามันบอกว่าเอาอิฐเนี่ยไปแกะองค์พระเป็นองค์พระสมเด็จ ให้เหมือนอิฐเลย
อืม
และอายุก็ถึงมวลสารก็ใช่แคลไซต์ก็ใช่ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยถ้าทำได้นะครับคือผมจะกราบเท้าเลยว่าคุณเอาอิฐหรือเอาอิฐกำแพงนะมาแกะเป็นองค์พระนะครับ
เออ ครับ
คือใช้เทคโนโลยีแล้วร่องรอยของเทคโนโลยีในการแกะมันมี
อ่า
มันหลงเหลืออยู่
ครับครับใช่
นี่นะครับ ก็เมื่อใด
อันนี้โดนไปนิดเดียวก็หลุดหมดลุ่ยหมดแล้วครับเนี่ย
เนอะ
ใช่ครับ
เอ้ยพนักงานพระสมเด็จนี้มีมวลสารที่เป็นปูนกับ พืชอันไหนเยอะกว่ากัน
ปูนครับปูนปูน
นะเป็นส่วนผสมของปูนหรือพืชมากกว่ากัน
ปูนปูนครับปูน
ในกลุ่มของปูนเปลือกหอยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยในบางกลุ่มเขาบอกว่าถ้ามีก็จะเป็นพวกว่าน108มากกว่า
ว่าไม่คือเราคิดก่อนว่าอะไรที่จับครับถ้าว่า108มันมากกว่ามันไม่จับเนี่ยครับ
ไม่ใช่เขาบอกว่าว่าน108เนี่ยมาบอลบดผสมกับปูน
ก็หมายถึงว่าคือในส่วนผสมของพระสมเด็จมีอะไรมากกว่าก็คือต้องเป็นปูนครับ
อ่า
เพราะปูนเป็นตัวจับครับ
อ่า
ถ้าว่า108มากกว่ามันจะแห้งและแตกไปเลยครับ
ครับอ้าวเขาก็ใส่น้ำมันตังอิ๋วน้ำมันอื่นดิ
โอ้มันไม่ติดครับผมเคยลองมาแล้วครับ
ครับ
ไม่ติดครับมันต้องมีตัวปูนผสมครับ
ครับ
ครับผมอย่างน้อยปูนต้องมี70%ครับ 60-70% เนี่ยครับต้องเป็นปูน
เนี่ยนะครับถูกแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
ดูไปพี่รู้สึกไงแต่ละกลุ่มเล่นพระไม่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ความชอบอันนี้แล้วแต่ความชอบครับแต่ผมในเชื่อในสิ่งที่งานวิจัยของทาง
คือถ้ากลุ่มนักวิชาการคุยกันพระสมเด็จนะครับ
ด้านวิทยาศาสตร์ชัดเจน
ถ้าเขาคุยด้วย 10x เขาไม่คุยเขาต้องคุยด้วยเซม <laughs> คือ
ครับผม
ถ้าระดับ ด็อกเตอร์อธิบดีหรืออะไรเงี้ยถ้า 10x นี่เขาคุยไม่ได้เขาคุยไม่รู้เรื่องคุณต้องคุยด้วยเซม
ครับ ใช่
แต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปนะครับเขาคุยกัน 10x นี่ผมเข้าไปหลายกลุ่มครับระดับ พวกรอสอดอรอต่างๆนะครับพวกทนายพวกอะไรเงี้ยเขาจะคุยกันด้วยสุดยอดเทคโนโลยีแต่ถ้าชาวบ้านทั่วไปนะครับ 10x 20x นี่ ก็ติดตามกันไปนะครับนี่พันธนาการบอกว่าวิทยาศาสตร์ยังไงก็บอกความเก๊แท้ได้
ใช่ใช่อันนี้ชัดเจนครับ
ชัดเจนเหรอ
ผมพูดถึงเรื่องอายุนะเอาเป็นว่าเอาบอกอายุได้เลย10 ขวบ20 ขวบ30 ขวบ40 ขวบ50 ขวบ
เขาใช้
เอาเป็นแบบพันปีบอกไปได้เลยครับ
บอกไปได้เลย
ได้ครับ10 ขวบ20 ขวบ30 ขวบไล่ step ไปเลยครับไล่ step ไล่ไล่ไล่ไปเลย
คนไม่เคยเดินทางไปดวงอาทิตย์นะครับแต่เขารู้ว่าดวงอาทิตย์ห่างจากโลกเท่าไหร่ดวงจันทร์ห่างจากโลกเท่าไหร่
<laughs> ใช่ครับ ถูกครับถูก
เขาใช้อะไรไปวัด ไม่ได้บอกคุณโตนะครับ
ได้
<laughs> คือไม่เคยมีใครวัดระยะทางจากโลกไปดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่มีใครเดินทางไปถึงแน่นอน
ครับ
แต่เขาวัดระยะทางได้
ครับ
เขามีสูตรของเขานะครับว่าแต่ละสูตรแต่ละสูตรแต่ละค่ายแล้วเขาก็มาด่ากันอีกว่ายังไง
ใช่คือมันต้องมีข้อถกเถียงกันนะครับใช่ว่าผมจะแม่นเป๊ะผมก็มีข้อคัดค้านกันมาอะไรกันไปไงแต่ว่าสุดท้ายก็คือสรุปเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ คือนี่ ถ้าใครมาวิจัยทับพันธการก็ต้องวิจัยมากกว่านี้
ถูกครับต้องมากกว่าผม
ต้องมากกว่าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้
มากกว่าเครื่องมือที่ผมใช้ครับอะไรเงี้ยก็มากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปผมก็จะไปหักล้างต่ออีกว่าเอ้ยทำไมเครื่องมือเขาจะไงก็ต้องหาข้อหักล้างกันต่อ
เขาต้อง เครื่องมือเนี่ยมันไม่ได้บอกให้ว่าเก๊แท้นะครับแต่การวิเคราะห์เนี่ยมันแม่นยำมากขึ้น
ถูกครับถูกต้องเนี่ยแม่นยำมากเกิน
เหมือนกล้องส่องทางไกลนะครับ
ครับ
กับไอ้ตาธรรมดาเนี่ยถ้ายิงเป้าไปเนี่ยมันบอกได้ว่าไอ้ไกลๆที่เรามอง
<laughs> มันอาจจะไม่ใช่เป้านั้นก็ได้
อธิบาย คือ ไอ้กล้อง 10x กับ 1000x เนี่ยครับส่องอิฐสีส้มเหมือนกันนะครับแต่เห็นไม่เหมือนกัน
ถูกอันนี้ถูกชัดเจนเลยครับ
10x นะครับห่องสีส้มนะครับก็ได้แค่สีส้มว่าอาจจะเป็น
มีอะไรเปื้อนเปื้อนนิดๆอะไร
อัญมณี อะไรเป็นสีแดงเนี่ยเป็นเม็ดส้มหมดแต่ถ้าใช้กล้อง 1000x
โอ้โหคนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องเลยนะครับไอ้เม็ดส้มนะครับเม็ดเยอะ
แค่ 50 เท่านี่ก็คนละเรื่องเลยนะครับ
คือไอ้คนที่ชอบด่าผมนะครับไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้ล็อกไว้นะครับว่าตั้งแต่ต้นนะ
อืม
ไม่พอใจก็เปลี่ยนให้ดีฝากดูโฆษณาด้วยนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วครับ
ไอ้คนที่เข้ามาดูเพื่อเรานะครับดูโฆษณานิดนึงครับเราจะได้มีแรงทำคลิปต่างๆนะครับ คือ ฟังให้มันทุกกลุ่มนะครับเมื่อวานนี้ผมเจอวันอาทิตย์ดิ ผมเจอทหารผ่านศึกคนหนึ่ง81 ปี
อืม
เขาบอกว่าเจอกล้อง 1000X ของตีรีบซื้อเลย
อืม
เขาบอกว่าโอ้โหถ้าไม่ซื้อกล้อง 1000X นี่นะไม่ได้อดเห็นสิ่งดีๆ
ใช่ใช่
นี่ ขอบคุณนะครับก็สาระเรื่องนี้ผมต้องการจะบอกว่าวิทยาศาสตร์นะครับ ไอ้สองคนนั้นเป็นครูด้วยไม่รู้ว่าจบมาจากที่ไหนที่มาบอกว่าวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้
อืม
บอกได้ทุกเรื่องนะครับ
หมายถึงว่าครูเขาไม่เชื่อ
เหมือนกับ ครูเขาไร้การศึกษาไม่ใช่ไม่เชื่อ
เฮ้ย
<laughs> พอไร้การศึกษาเขาก็ไม่เชื่อไง
อืม
อ๋อครูเขาอาจจะไม่ได้จบวิทยาศาสตร์ก็ได้
นี่
ครูเนี่ยมันต้องจบครอบคลุม
ใช่
อ๋อ
ว่าคือตอนม.1 ม.2 ม.3 ม.4 มันต้องเรียน
อืม
สำหรับคนที่ศึกษาพระในแนววิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าคุณจบม.6 คุณดูคลิปนี้รู้เรื่องแต่ถ้าคุณจบมไม่จบม.6 มันอาจจะแกล้งโง่ก็ได้ว่ะ
เราก็ไม่รู้
คือสัพเพเหระนะครับอย่าคิดอะไรเยอะนะครับ นี่ ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับนี่
อย่า
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวพระหล่นอ๋อนี่
อย่าลืมอย่าลืม
เดี๋ยว ถือหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเลื่อนกล้องให้นี่กำลังหาทุนการเพื่อหาทุนการศึกษาพระสมเด็จนี่จะขายพระสมเด็จองค์ละล้านนะครับเพื่อเป็นทุนการสนับสนุนน้องพันธการนะครับ
ได้ได้ได้ ครับผม
นี่เพื่อให้เดินทางการไปศึกษาพระสมเด็จง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ สำหรับสาย นี่
ของมันเยอะที่โดนปล้นหรอ
และ
อืม
นี่นะครับ นี่นะครับ ให้บูชาองค์ละ1 ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาพระสมเด็จ
อันนี้คือผ่านทางการตรวจทางกายภาพของอาจารย์สมศักดิ์หมดแล้วนะครับ
ครับผม
อาจารย์สมศักดิ์พร้อมเสื้อแก้วนะครับแล้วเราก็ผ่านการตรวจผลึกของเซมมาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับ
นี่นะครับผ่านการผลึกตรวจทั้งสองอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นทุนการศึกษาองค์ละ1 ล้าน
ครับผม
เฮ้ยใช้ทุนเท่าไหร่เนี่ยทำวิทยานิพนธ์เนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ถึงอาจจะไปเก็บไว้กินบ้างอะไรเงี้ยนะ
คือนี่นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ